ไม่น่ามีแล้วมั้งคนอ่ะ โอ้โหวง1,700เชียว
Marked a location.
เอาตรงนี้เลยเลย แม็กเทียบนี่ โอ้กระตุก ไหน
Marked
โอ้ยกระตุกแล้ว กระตุกที่หาย ดาวแล้ว เอาหมอไปนั่งทำอะไรในรถอะอยากหัวแตกอะ โอ้นู่นเนี่ยไอ้ดับตกบนเขานู่น รถมา อันเนี้ยข้างหลังคน ข้างหลังเลยแหละ เนี่ย
Marked a location.
เอารถมา ไม่ใช่บอทมันเอารถมา เอออันเนี้ยบอท มันเงียบไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ มันอยู่นอกวงอะ เฮ้ยมันค้านอยู่หน้ากูเนี่ย ตัวเดียวนี่แหละ อยู่ข้างหลังนู้นมันมาจอดแล้วมันคานเข้ามา มันคานยังไงกูทำไมไม่เห็นตัว บ้าเปล่า ข้างหลังมีไหมเนี่ย มันจอดว่ะ ตัวเดียวเองมั้งอะ ยังไงกูเห็นแล้วอยู่หน้าประตูน่ะ
Help!
อ้าวเฮ้ยโอ้โห ยังไม่ทันโผล่เลยยิงกูได้ยังไงวะ แม่ มึงแน่นอนขนาดนั้นเลยมันอยู่หน้าประตูเนี่ย
Thank you.
เออตาย
Marked a location.
ถ้ามันใช้โมซินกูยิงกูได้อีกนะ ต้องย้ายหมอมางี้ รู้สึกว่าจะห้าวเหลือเกินนะมึงเนี่ยสองตัวเนี่ย นู่น ไม่เหลือ
Watch out!
เซ่ มันอยู่นิ่งเลยมันไม่ขยับหรอก เมื่อกี้หัวมันแทบไม่โผล่จากประตูแต่มันยิงกูได้ยังไงวะ อืม สงสัยมันถนัดกบดานอยู่ในบ้านแน่เลยวะ อะไร มึงบ้าเปล่า โอ้มันมีที่หลบเลยนะกำแพงบ้านมึงอะ มั่ว อ้าวโดน
Watch out!
แม่งสึกติดมุมบ้าน อ้าวยังโดนกูอีกเหรอ อืม
อยู่ไหนเอง เอง วาง
ระเบิดไม่มีเลยว่ะ
เองมันอยู่บ้านไหนอะ เองมันอยู่บ้านไหนเหรอ
บ้านทางหน้าเราดิแหละ
มันมีก็มีระเบิดไอ้เนี่ยระเบิดเพลิงอยู่อันนึง
ปาเข้าหน้าต่างไปดิแต่แกเอี้ยวเป็นไหมล่ะแกเอี้ยวไม่เป็นแกก็ไม่ต้องเอี้ยว ระวังโดนตัวเองเด้อ ยิงไม่ทัน
มีอันเดียวนั่นแหละ
โอ้โหใช้ MK ซะด้วย ดีเลยกูวิวมึงดูง่ายๆหน่อย
กูไม่ได้ตั้ง ตัวนี่หว่า
ระเบิดกูก็ไม่มีซะแล้ว ยิงใครมาหมอ ระเบิดหมดว่ะ
ใครจะติดก่อนกันไม่ใช่เอง วางไม่มีแล้วอ่ะแต่น้ำ
เออ